ยุ่งมาก ก็ตั้งแต่วันแดงขึ้นลงไป หมดเขตเทศกาลของกฐิน ไม่ยุ่งมาก ช่วงนี้ ช่วงที่สะดวกมากก็มีในพรรษา เราไม่เห็นกิจใดการใด ที่มีคุณค่ายิ่งกว่า งานภาวนา ตามหลักพระพุทธศาสนา อันแท้จริงคือหลักภาวนา มันเป็นหลักที่จะทำให้ เกิดผลเกิดประโยชน์ ประจักษ์ใจจริงๆ งานเหล่านั้นมันก็ เปรียบเทียบเทียบเหมือนกับงานของโลกไปเสีย แม้จะเป็นงานของธรรมก็ เป็นงานประกอบ ไปกับหน้าที่เพศของพระไป เรียกว่าเป็นกิ่งเป็นก้าน แต่งานภาวนานี่เป็นงานสำคัญมาก เป็นรากเป็นฐานจริงๆว่าเป็นแก่นแก่นเป็นแกนก็แกนจริง เนี่ยหลักของศาสนาแท้อยู่ตรงนี้ การอบรมจิตใจ เพราะเหตุไร จึงต้องอบรม เพราะมันมีตัวภัยอยู่ภายในนั้น โลกผู้ หลงอันนี้ว่าเป็นของดีก็มีคุณ ความว่ามีคุณนี่คือเรื่องของ ภัยนั่นเอง แสดงขึ้นมา ไม่ใช่อะไรแสดง โลกเวลานี้กำลังป่วนปั่น ทั่วดินแดน เทียบกับมรสุม เขาเรียกดีเพรสชั่นไปเช่นอะไรเหล่านั้น มันหมุนอยู่ภายในจิตใจ มีกี่ดวงมันก็หมุนเหมือนกันหมด แล้วจะให้ดวงใด จิตดวงใดพอจะยัง ความสงบสุขให้เกิดขึ้นแก่กันได้บ้างไม่มี เพราะมันเต็มไปด้วยมรสุม มันพัดมันผัน ป่วนปั่น ภายในจิตใจอยู่ทุก จิตใจ เราเคยเห็นใช่หรือ มรสุมถ้ามันขึ้นทางไหนมันก่อความพินาศชิบหายให้ ตึกรามบ้านช่องผู้คน ดีไม่ดีฟ้าดินถล่มไปนู่น มรสุมมันขึ้น เขาออกทางพิมพ์ ไม่ได้บอกว่ามรสุมก่อความ ดีความชอบ ผลประโยชน์ให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใด นอกจากก่อความเสียหายชิบหายผลปีไป แก่สถานที่ที่มันแสดงตัวอย่างเต็มที่นั้นเท่านั้น มันจิตใจทั้งมรสุมคืออารมณ์มัน ที่มันสุมอยู่ภายในใจเวลามันระเบิดออกมา มันก็ทำความ ป่วนปั่น ทำความ ทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่ผู้นั้น แล้วกระจายออกไป ความแคบขนาดไหนก็เป็นทุกข์ เดือดร้อน ไปถึงนั้น ใจของเราแต่ละดวงละดวงก็ดู มันมีแต่มรสุมนี่เท่านั้น เราไม่รู้นี่มันลำบากคือไม่รู้ มันรู้เห็นแต่ผลมัน เหตุมันไม่คำนึงว่ามันแสดงออกมาอย่างไรได้ คว้าเอาผลเข้ามา เป็นฟืนเป็นไฟเผาจิตใจของ รับตื่นลืมตา มีแต่เรื่องอันเดียวเต็มหัวใจ เราจะหาความสุขความอัศจรรย์มาจากไหนก็อารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่เป็นอารมณ์ให้เกิดสุขให้เกิดความอัศจรรย์ นี่แต่ อารมณ์เป็นฟืนเป็นไฟแสดงมา เป็นความคิดหายจากเจ้าของ เนี่ยศาสนาเป็นเครื่องดับอันนี้เอง ความเพียรก็คือวิธีการดับ หรืองานการดับ อารมณ์มรสุมภายในจิตใจ ถ้าใครยังไม่เห็น มรสุมเหล่านี้ว่าเป็นภัย แล้วก็จะต้องยอมรับ ความทุกข์ความทรมานจิตใจตลอดไป ถ้าเทียบภายนอก แล้ว มรสุมเกิดขึ้นที่ไหนโลกถือว่าเป็นภัยที่นั่น แต่แยกเข้ามาทางธรรม มรสุมเกิดขึ้นที่ใด ไม่ทราบว่าเป็นภัยเลย ดีไม่ดีรื่นเริงไปตามมัน เวลาผล มันแสดงขึ้นมา ไม่ทราบสาเหตุ มีแต่ความทุกข์ความรุ่มร้อนภายในจิตใจ นี่ ทาง ทางเข้า ทางออก มันก็เข้าที่จิตออกที่จิตเกิดที่จิตดับที่จิตเป็นอยู่ที่จิต แต่เราไม่มีทางทราบได้ แต่ทั้งๆที่มี วิชา หลักการนั้นถูกต้อง แม่นยำ ไว้ประจำแล้วในวงศาสนาเฉพาะอย่างยิ่งพุทธศาสนา เป็นหลักวิชาที่เยี่ยมในการปราบปราม มรสุมภายในจิตใจ เรายังนำมาใช้ไม่ถูก พิจารณาดู แต่ถ้าถูกมันก็ควรจะได้รับผล ประจักษ์ภายในจิตใจ มากน้อยไม่สงสัย การฝึกหัดภาวนาล้วนแล้วแต่ งาน ที่ทำ จิตที่ที่เต็มไปด้วยมรสุมให้สงบตัวลงไป แต่ในขณะภาวนามันก็กลายเป็นเรื่องก่อมรสุมซะอีกเนี่ย มันกลับตรงข้ามตรงข้ามอย่างนั้น จิตละเอียด สงบบ้างแต่พอเห็นอารมณ์แสดงออกของเจ้าของ จิตไม่มีความสงบเลย ไม่ทราบอารมณ์ที่แสดงออก มันจะหลงเพลินไปตาม คล้อยไปตาม ถ้าสงบบ้างมันปรุงขึ้นมาผิดปกติก็รู้ นี้ก็จะไปตำหนิที่ไหนไม่ตำหนิที่ไหน ก็เห็นอารมณ์มันเกิดขึ้นจากใจอยู่ โดยแท้ มันก็ต้องกำหนดระงับกันลงที่นั่น ถ้าจิตไม่สงบเลยมันก็จะไปเห็นแต่เงาอยู่ข้างนอกที่แสดงไปจากตัว เป็นเรื่องราว ต่างๆเรื่องราวที่เศร้าโศกเสียใจเรื่องราวที่ทำให้ เกิดความเพลิดความเพลินตะเกียกตะกายไปตามอารมณ์นั้นๆซึ่งเป็นเรื่องเป็นราวไปจากใจนี้แล้วแต่ตัวเองไม่รู้ เนี่ยหลักนี่อันนี้สำคัญมาก มันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน มันออกจากใจนี่แท้ เหมือนเขาฉายภาพยนตร์ มันก็ออกจากจอไอ้นี่แผ่นอะไรฟิล์มเล็กๆไป แสดงอยู่ บนจอนั่น ในเรื่องต่างๆก็คือตัวนี้เป็นตัวเรื่องอยู่แล้ว เป็นแบบฉบับที่จะให้ภาพต่างๆแสดงอย่างนั้นมันออกไปจากฟิล์มนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นภาพไม่ว่าจะเป็นเสียง มันออกไปจากนี้ทั้งนั้น นี่ก็เห็นไหมโลกมันก็ยังตื่นอยู่อย่างนั้น กับฟิล์มนั่น เห็นอยู่แล้วไปแสดงบ้าอย่างของอะไรอีกให้หลงอีก ไปตื่นเงาอะไรอีก ก็คนนั่นเองทำขึ้นมา ภาพยนตร์พยนต์อันหนังหนังแหงแหง ฟิล์มก็เห็นอยู่แล้ว ฉายออกไปจากนี้ก็ไปเห็นอยู่มันไปตื่นหาอะไรกัน นี่พิจารณานี่ ก็เงามันอย่างนั้น เงานั้นเป็นเงาที่หนึ่งเป็นเงาที่สองเงาฟิล์มเป็นเงาที่หนึ่ง ที่ฉายมาเป็นตัวจริง ที่แสดงมาที่แรกให้ติดฟิล์มนั้นเป็นตัวจริง มันก็ยังตื่นไปโดยลำดับลำดา อันนี้ รากฐานของตัวจริงก็คือจิต กิริยาที่แสดงขึ้นมานั้น มากน้อยมันก็ติดฟิล์มอย่างว่า แล้วเราก็หลงตามเรื่องราวไปอีกเป็นที่สาม มีอะไรอยู่วันหนึ่งคืนหนึ่ง มีแต่ความเพลิดความเพลินความโศกความเศร้าเสียอกเสียใจกับเรื่อง ของเจ้าของที่มันแสดงออกไป ให้ตื่นเงานั่นเอง ไม่มีอะไร ถ้าจิตสงบแล้วรู้ ถ้าจิตไม่สงบไม่รู้ตายก็ตายที่บอก การที่จะสงบก็ต้องหาอุบายวิธีทำให้สงบ สงบด้วยบทสมถะไม่ได้ที่บริกรรมคำใดคำหนึ่งไม่ได้ ก็ต้องเอาให้สงบด้วยปัญญา หาอุบายวิธีสกัดลัดกั้นอารมณ์ของตัวเองที่มันคิดคิดไปในแง่ใดเอา สิ่งนั้นแง่นั้นมาพิจารณา ให้เป็นการเป็นงานจริงๆโดยทางปัญญา จิตมันรู้แจ้งเห็นจริงใน แง่นั้นนั่นแล้วมันจะทะเยอทะยานจะ วิ่งเต้นเพ่นกระโดดไปไหนมันก็ต้องย้อนเข้ามาสู่ ความปกติของตนเท่านั้นเอง แต่มรสุมภายในใจไม่สงบตัวแล้วหาความสุขไม่ได้นะ ครับ เราจะไปคาดสถานที่กว้างแคบของโลกสงสารนี่มันมีมาดั้งเดิมแต่เรายังไม่เกิด มันจะเอาความสุขอะไรมาให้เรา เพราะมันไม่ใช่เป็นผู้หาความทุกข์มาให้เรา ผู้หาความทุกข์แท้คือตัวมรสุมที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ เนี่ยมันมีอยู่ที่นี่ มันไม่มีอยู่ ที่ดินฟ้าอากาศ โลกสงสารกว้างแคบไม่สำคัญ มันสำคัญที่มันก่อตัวขึ้นมานี่ก่อขึ้นมาจากที่ไหน มรสุมคืออารมณ์นั่น มันก่อขึ้นมาที่ใจเพราะเครื่องหนุนมันมีอยู่ที่ใจเป็นพื้น หลักทุกศาสนาแล้วมา กิเลสกิเลส ตัวมืดดำ ตัวเราก้อนเป็นก้อนของความมืดดำก้อนของความหลง ใช้มาอะไรมันก็ต้องเป็น ความมืดดำ ทำให้หลงไปหมด มันอยู่ที่ใจ ฉะนั้นมันจึงแสดงขึ้นที่ใจ แล้ววาดเอาสิ่งต่างๆทั่วโลกดินแดนเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราว มันเป็นวาดเอานะ สิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นมีตามธรรมชาติของเขา ผู้นี้เป็นวาดภาพออก เรื่องราวผ่านไปแล้วกี่ปีกี่เดือนมันก็ ไปวาดภาพออกมา เป็นเรื่องสดๆร้อนๆเช่นเดียวกับภาพยนตร์ เขาถ่ายที่ไหนเมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันก็ไปวาดภาพออกมา มาฉายสดๆร้อนๆหลอกกันอยู่ตื่นนอนกันเป็นบ้าอยู่ มันฉลาดที่ไหนมนุษย์เรา ถ้าเทียบตามหลักความจริงว่ามนุษย์ฉลาดแล้วก็มนุษย์นี่แหละโง่ที่สุด โลก สัตว์อื่นๆเขาไม่มีเครื่องหลอกนั้น มนุษย์หามาหลอกตัวเอง มันเป็นความฉลาดอะไร ว่าโลกมันเจริญเจริญ ก็ก็ถูกที่ว่าโลกเจริญเพราะธรรมไม่ได้เจริญ โลกเจริญก็ทำความร้อนให้แก่สัตว์โลกนั่นเอง แต่โลกฟุบลง แฟบลง เพราะโลกมันนี่มันเจริญ แต่ธรรมเจริญแล้วโลกเหล่านี้ก็สงบภายในใจ ทำหาทางเกิดไม่ได้โลกอันนี้ก็มันก็ สนุก แสดงตัว สนุกแผลงฤทธิ์ต่างๆเต็มไปหมด ดูที่ใจ ศาสนาสอนลงที่ใจเพราะใจเป็นต้นเหตุใจเป็นตัวประธาน แห่งการก่อเหตุ ดูลงที่นั่น อย่าไปสำคัญ นั่นหมาย ในความกว้างแคบ การเวลาเวลาว่าจะเอา ความสุขความดีอะไรมาให้เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เอาความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้เรา ใจต่างหากเป็นผู้ เสาะแสวงหาความทุกข์ความเดือดร้อน ความเดือดร้อนจึงเกิดขึ้นที่ใจใจจึงเป็นผู้รับความทุกข์เดือดร้อนทั้งหลายนี่ก็นี้ ดูลงที่นี่ขุดค้นลงที่นี่ มันติดมันพันอะไร สรุปความแล้วมันก็ไม่หนีจากรากฐานของมันคือขันธ์ห้า เนี่ยรากฐานของความยึดถือเป็นเบอร์หนึ่งก็คือยึดตรงนี้ก่อน นี้จะไปยึดภายนอก ธาตุขันธ์ก็คือรูปขันธ์ได้แก่ร่างกายของเจ้าของ เนาะว่าเป็นตนเป็นตัวเป็นเราเป็นของเราไปทั้งหมด ภายใน รูปกายนี้ ไม่ได้ว่าอันใดเป็นของสกปรกอะไรเป็นของสะอาดแต่หลักความจริงแล้วมันก็สกปรกด้วยกัน โลกหากสมมตินิยมว่านั่นสะอาด นี่สกปรกนั้นสูงนี่ต่ำนั้นข้างหน้านี่ข้างหลังมันข้างที่ไหน มีกองอสุภะอสุภังมันเป็นข้างหน้าข้างหลังที่ไหนกองอาจง มันมีข้างหน้าข้างหลังที่ไหน มองไปทางไหนมันก็สกปรก หน้าขยะแขยงด้วยกันหมดนั่นแหละ ขึ้นชื่อว่ากอง คูถแล้วเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็กองขันกองคูถอันเดียวกัน มองทางไหนมันไม่มีสูงมีต่ำ ไม่มีคำว่าข้างหน้าข้างหลังมันก็คือ กองรูปกอง คูถกองขันเดียว พิจารณาลงไปที่นี่ มันยึดที่นี่ คลี่คลายไปให้มันดู มันจะหารยึดอะไรนักหนาไอ้ตัวกิเลสตัวจอมปลอมจอมปลอมนี่ ที่มันหารยึดก็เพราะ หลักวิชาของเราไม่ทันมัน มันถึงยึด มันไปเที่ยวปักปันหมด ทุกสิ่งทุกอย่างภายในร่างกายนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราหึงหวงทุกแง่ทุกมุมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอันใดที่มันจะดัดตัดทิ้งว่านี่เราไม่เอาไม่ว่า มันเอาทั้งนั้น นั่นแหละเป็นตัวกิเลสตัณหามันไม่มีเมืองพอ มันเหมาเอาหมดเลย นี่แหละคือตัวจอมปลอม รูปขันธ์เป็นที่หนึ่งที่เห็นได้ชัดๆ กองแห่งความยึดถือของ จิต ต่อจากนั้นมันก็ สัญญา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี่มันยึดตรงนี้คลี่คลายตรงนี้ดิ แล้วรูปอื่นมันก็เหมือนกันนี่ จะไปพิจิตพิสดารมาจากไหนก็เป็นสภาพเดียวกันเหมือนกัน แต่ว่าอสุภะก็เท่าตัวของมันนั่นเต็มตัวเช่นเดียวกัน อันนี้จังทุกขังอนัตตามันก็เต็มตัวใครตัวเราเท่ากัน ไปหลงกันที่ไหน ถ้าจะหาความจริง ตามหลักธรรมของพระเจ้าแล้วความจริงก็เต็มส่วนอยู่แล้วในธาตุในขันธ์ทุกรูปทุกนามทั้งภายในภายนอกสงสัยกันที่ตรงไหน ถ้าไม่ดื้อด้าน สังหารธรรม ที่ควรจะเกิดภายในตนเองให้เกิดขึ้นไม่ได้ที่เกิดขึ้นแล้วความที่หาอะไรปวงไปเพราะสิ่งจอม ปลอมนี้เข้าทำลาย มันก็มีเท่านั้น เอาพิจารณาให้ถึงนี้ ถ้ามันท้าทายอะไรนักหนา เราเป็นนักต่อสู้มันแล้วเวลานี้ทำไมจึงต้องให้ กิเลสประเภทเหล่านี้มาท้าทายอยู่ทั้งวันทั้งคืนอยู่ดีนอนแล้วหาความสุขความ แปลกประหลาดให้จำจากมันได้ที่ไหนมั่ง พอที่จะยึดจะถือมันเป็นแนว ศาสดาต่อไป ตัวมารมารจะมารอะไรขึ้นมา ความรู้ความเห็นที่ ขัดแย้งต่อธรรมเป็นเครื่องสังหาร ศาสนธรรมเครื่องสังหารตนเองนั่นแหละ ตัวข้าศึกตัวมารแท้ เป็นสิ่งที่ แปลกประหลาดมาจากไหน ผิดขึ้นมาที่สติปัญญามี ที่จะทำลายสิ่งจอมปลอมทั้งหลายเหล่านี้ได้มีสติปัญญา ในหลักธรรมเท่านั้น สติปัญญาอย่างอื่นเอามาใช้ใช้ไม่ได้ เพราะเหล่านั้นเป็นเครื่องมือของกิเลสทั้งนั้นสติปัญญาเหล่านั้นจึงท่านจึงไม่เรียกว่า คนที่รู้ตามแผนของกิเลสนั้นว่าเป็นคนฉลาด คนที่รู้ตามแผนของธรรม ของหลักวิชาธรรมเท่านั้นจะเรียกเป็นปราชญ์ได้พระพุทธเจ้าเรียกเป็นปราชญ์ได้เพราะฉะนั้นคำว่า พาลพาลนั้นที่กล่าวไว้อเสวนาจะพาลานัง คบคนพาล อย่าคบคนพาล คำว่าคนพาลก็ คือประเภท ที่สังหารธรรมสังหารตนนั้นความรู้เห็นนั้นจะฉลาดขนาดไหน เช่นอย่างความเฉลียวฉลาดเขาผิด เครื่องสังหารทำลายโลกสงสารนี้ได้วิจิตรพิสดารมากอย่างไรนั่นแหละคือ ตัว โง่มากที่สุด ของปัญญา แผนอันเป็นแผนของกิเลส แผนของกิเลสต้องเป็นแผนทำลายไม่ใช่แผนส่งเสริม ท่านไม่เรียกว่าคนประเภทนั้นเป็นคนฉลาด ท่านที่เรียกว่าพาลชน ผู้ฉลาดเปลื้องตน ออกจากความทุกข์ความทรมาน และฉลาดให้ความสุขแก่ผู้อื่นได้เพราะนั้นเรียกว่า ปราชญ์ ปราชญ์ในพุทธศาสนากับปราชญ์ทางโลกนั้นมันผิดกันอยู่มาก ตรงกันข้ามเดินสวนทางกัน อะไรนะครับ ที่ห้าสิบเจ็ดนาทีโอ้ เรื่อง ได้เวลา พูดเหมือนครู่เดียวทำไม เจ็ดนาทีเลย